อันนี้เป็นพ่อใหญ่หรือเป็นคุณยาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย เป็น
ตัวมัน
คันให้พ่อเคนคิดว่าน่าจะเป็นผู้ใดครับผมเป็นเจ้าที่เจ้าทางบ่หรือว่ามันเป็นคนที่เฮาฮู้จัก
นี่อันที่ทาง แม่น
เป็นเจ้าที่เจ้าทางภูมิเจ้าที่เพิ่น
แม่น
อุ้ยบอกมาคนขิงลูกครับผม
แต่คุณยายอันผู้เดียวนี้หนูเว้ย มาถึงมาได้ยินเสียงอื่นเข้าไปมานอนคนเดียว
เราเข้าไปเลย
เข้าไปมือค้ำขากินว่ามันบอกเย็บปุ่นแล้ว
โอ้เย็นเลยบ่พ่อ
เย็นนั่นเดียว
โอ้ยผมบางคนเก่งคนเก่งลูก
ผีวายมันก็เย็นตัว
ผีบายมันก็เย็นน่ะตัว
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อเคนอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ตามจริงพอเที่ยงมาแล้วครับผมครั้งหนึ่งตั้งแต่ต้นวีค แต่ว่างวดคลิปนั้นบ่ได้ตัวเลขครับผมได้แต่เลขอายุคุณยายไป แต่ว่างวดนี้มาเพราะว่าอุ้ยฝันดีแห้งได้ว่าสั่น ผีคุณตาที่มาบอก563งวดที่ผ่านมาเพิ่นเว้าย้ำอยู่2เทื่อ3เทื่อนั่นครับผม563นั่นเพิ่นมาหาพ่อเคนแต่งวดนี้บ่เว้าดังเด้ ย่านคนได้ยินบ่เพิ่น พ่อค่อยๆว่าสั่น ซึ่งอีกอย่างฝนก็ตกพ่อเคนว่าพ่อค่อยๆแต่ว่าได้ยินชัดเจน บอกรางวัลที่หนึ่งครับผมท่านผู้ชมอุ้ยบอกมากคนขิงลูกพุ่นนะครับผมเนาะเพิ่นมาบอกรางวัลที่หนึ่งเลข6โตเลย ลองเบิ่งเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าท่านผู้ชมอยู่ทางไกลอาจจะหาลอตเตอรี่ได้เนาะครับผมเนาะก็ลองเก็บไปเบิ่งเด้อครับผมแต่ว่าสิเป็นเลขตัวใดแน่หรือว่าท่านใดอยากเอาไปตัดเล่นเป็น3เลข3ตัว2หางก็ได้ครับผม เอาเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันไปฟังน้ำกันว่าเป็นเลขชุดใดตัวใดที่ผีพ่อใหญ่เพิ่นขึ้นไปเฮือนเทิงหาพ่อเคนไปบอกเลขรางวัลที่หนึ่ง ไปฟังชัดๆจากปากพ่อเคนได้พร้อมๆกันเลยครับผมต่อก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีคร
ครั
บพ่อัเคนสวัสดีครับเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะอุ้ย
บ
เป็นพ่อใหญ่นะบอกครับผมพ่อเคนที่มาหา ที่เพิ่นมาบอกอหย่างเกาะ
อัน แม่น
563มาบอกอย่างเดียวกันกับเลขของคุณยาย
บอก แม่น
คุณยายเพิ่นบอก653เนาะแต่ว่าผีพ่อใหญ่มาบอก563งวดที่ผ่านมา แตกล่างแตกบนครับผม งวดนี้มากกระซิบบอกย่านคนได้ยินบ่ว่าสั่นจังฝนตกพ่อเคนว่าแม่นบ่พ่อมันฝนตกบ่
แม่นฝนตก
โอ้ฝนดีครับ
วันที่ 20
เอาบ่สู้ FC ฟังหน่อยพ่อ
มันฝนตกฝนก็เบาแห้งมันเบาค่อยๆบัด ว่าจังไดก็ได้ยินแต่ว่าอัน085 059
085 059โอ
แม่น้
ยเพิ่น
สามเทียเท่านั้นก็
โอ้เพิ่นบอก3 เทื่อบ่พ่อ
สามเทียสามเทียแล้วก็ นี่ฝนบาดนี่ฝนก็มา ไปไผไปมันตัว
มาแห้งเลยแม่นบ่โอ
มันบ่ได้ยินดีก็มันบ่
้ แห้งมันก็สังกะสีแล้วบ่เนาะ
ดังที่มันดัง
<laughs> เพิ่นขึ้นไปเทิงเฮือนคือเก่าบ่พ่อ
เพิ่นไปเบาอยู่จังหัวมันนอนคือเก่า
เพิ่นมาจะค้นพ่องวดนี้
ขึ้นมาผู้เดียวเพิ่น
มาผู้เดียวอีกแล้ว อุ้ยคักเลยครับผมสำคัญเลย
ถ้ามาผู้เดียวนี่คือแม่นเนาะ
แม่น งวดผ่านงวดที่ผ่านมาเห็นบอก563เห็นบ่ เพิ่นก็มาบอกผู้เดียวเพิ่น
อืม
แล้วก็มาบอกอันแล้วมาอันผู้ชายมาบอก อัน56กะ563 นะเออเออ
โอ้เพิ่นบอก56 พร้อมเห็นบ่งวดที่ผ่านมา
เออ
56 563โอ้เพิ่นตัดให้พร้อมครับผม
เออ
ตัดให้พร้อมเด้ครับผมพอเที่ยงยังเห็นอยู่นี่ครับผมอยู่กกเสานี่เนาะ
นี่
นี่เดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งจักหน่อยเดี๋ยวจังคุยกับพ่อเคนนี่จักหน่อยก็ได้เนาะนี่เห็นบอกเพิ่นมาบอกพ่อเคนเขียนไว้ย่านลืม นี่ล่ะคนโบราณเพิ่นจะเอาจังซี่ล่ะเขาเอากีตาร์ไฟมาเขียนไว้ <laughs> โอ้เพิ่นบอก563กับ56พร้อม
เออ
อุ้ยบอกแบบว่าตัดให้เลย
มันนี่
ทั้ง 63ทั้ง56นะแม่บัว
เออ
แม่นอยู่
เนาะนี่บ่นี่บ่ 563ตัดออกก็เป็น
เออ
ตัดออก
63 ตัวนี้ย่านบ่ได้ก็ตัดให้อีกเป็น 56
กลับอีก
โอ้งวดนี้มาผู้เดียว
นี่ก็ มันยิ่งแล้วก็บอกแต่อัน หกอัน53มันเอามันยิ่งแล้วก็บอกว่านั่นนี่ตัวนี้มาจากไหนก็โอ้ย
ครับ โอ้
มาจากไหนก็มาเอาแนวนี้เนาะบาดเคยยินว่าอันเพิ่นเลยว่า085
085
059ผมก็เว้าอยู่หันสามเที่ยเว้า
085 059
เที่ยที่สาม บ่ได้ยินคักบันไดมันฝน
แต่ว่าสองครั้งนั้นได้ยินชัดเจน
แม่น
ถึงสิบอกคอยก็ได้ยินชัดเจน
เนี่ย
ปัญหาที่สามารถวันนี้ฝนลงมามันก็ ไปน้ำฝนแล้วเนาะนั่นก็สีเนาะบ่เนาะ
มันดัง
ว่าแต่ว่ากับเพิ่นก็มาบอกแบบชัดเจนแบบย้ำคือเก่ากันนะครับผมท่านผู้ชม
ตั้งมาแนวอะไรมันมาแนวมาอันเดียวกันบาดนี่คือ
คล้ายๆว่า
มันจะ ศูนย์
แต่ว่าคอมเมนต์ตัดเลยมันก็ใกล้เคียงกันได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
085แต่ว่าตัวจะมี095จังซี่ก็ขึ้นแต้มลงแต้มเท่านั้นเด้ครับผมท่านผู้ชม เลขบ่ได้ผิดกันไกลปานใดเด้แต่ว่าเพิ่นหันบอก6ตัวพุ่นเด้ ลองมึงเด้อครับผมท่านผู้ชม FC อยู่ทั้งไกลทั้งไกลก็ได้เพื่อท่านได้เห็นเนาะ085 059เก็บไว้เบิ่งครับผมจักใบเลขเพิ่นบอกเพิ่นบ่ค่อยผิดเด้
อ่า
เลขเพิ่นบอกตรงอีดีได้เห็นบอกคือว่านี่5เบิ่งแม่บัวยับไปจักหน่อยนี่เห็นบ่เพิ่นบอก563นี่ครับผมให้เบิ่งชัดๆนี่เนาะ ก็บอก56เห็นบ่ครับผมมันก็เป็นมาตรงๆเลยเพียงแต่มันเป็นตัวกลับเนาะ56นี่เนาะครับผมเนาะแต่63นี่มาตรงเป๊ะเลย เห็นบ่ครับผม ลองเบิ่งครับผมลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม
แม่นอยู่
งวดนี้งวดที่3แม่บัว
ที่สามนะ
แม่นงวดแรกนั่นพอเราให้51กับ52ออก52ตรงเป๊ะเห็นบ่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เราก็เป็นผีผู้ชายนะที่บอก52ก็ได้
เออ
บัดนี้ก็งวดที่ผ่านมาก็บอก563กับ56เข้าทั้งล่างทั้งบน งวดนี้บ่แตกวันที่หนึ่งก็ต้องได้3ตัวตรงๆล่ะครับผมท่านผู้ชมเพราะเรื่องว่า
แต่คักละงวดนี่
เนาะ
แม่น
คันบ่แตกวันที่หนึ่งก็ต้องได้3ตัวตรงๆล่ะเพราะเรื่องว่า ลองพิจารณาเบิ่งเอาดีๆเด้อครับผมท่านผู้ชมโอ้ยบอกมาคนกิ่งลูกครับผมเนาะพุ่นน่ะมันเพิ่นขึ้นไปจังเฮือนน่ะบ่กูกากูกาอยู่พุ่น
ไก่ ไก่ไก่
<laughs> ว่าก็สิมาเตือนบัดนี้บ่อยู่นำเด้
ไว้
FC เพิ่นถามพอเคนบ่ย้านบ่พอเคนอยู่ผู้เดียวจังซี่
บ่อยากนอยหยัง มันคืออยาก
พ่อจะเห็นแต่เพิ่นในความฝันบ่หรือโตจริงๆนี่คือเฮาตื่นๆอยู่นี่เฮาเคยเห็นเพิ่นบ่เคยปรากฏเห็นบ่
เห็นอยู่ เห็นอยู่
เห็นเป็นลักษณะใดพ่อ
มันมาเพิ่น มัน เขินว่ายืนอยู่บันไดนี่มาส่องเบิ่ง บอกเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็บอกเข้ามา
โอ้พ่อเห็นจังซั่นพ่อก็บอกให้เขามาเลย
เข้ามาดีแล้วเขามานอนเขาจังซี่
โอ้ย โอ้ยคนหัวลุก
เพิ่นก็บอกเขามานอน มาจังไดเนาะอันกวนก็ถามโอ้ยมาส่องเบิ่ง
เพิ่นว่า
เป็นจังไดมาจังไดอย่างนี้ว่า
อันนี้ เป็นพ่อใหญ่หรือเป็นคุณยาย
อันผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
มันตัวมัน
เป็น คันให้พ่อเขียนคิดว่าน่าจะเป็นผู้ใดครับผมเป็นเจ้าที่เจ้าทางบ่หรือว่ามันเป็นคนที่เฮารู้จัก
นี่อันที่ทาง แม่น
เป็นเจ้าที่เจ้าทางภูมิเจ้าที่เพิ่น
เพิ่นแม่น
อุ้ยบอกมาคนขิงลูกครับผม
แต่คุณยายอันผู้นี้หนูเว้ย มาถึงมานี่เสียงเอิ้นเข้าไปมานอนคนเดียว
เราเข้าไปเลย
เข้าไปมือค้ำขากินว่ามันบ่เย็บปุ่นแล้ว
โอ้เย็นเลยบ่พ่อ
เย็นนั่นเดียว
โอ้ยผมบางคนเก่งคนเก่งลูกอุ้ย
ตัวเนาะ
ผีวายมันก็เย็นตัว
ผี บายมันก็เย็นน่ะตัว
โอ้คุณยายนี่บ่ได้เอื้อนยาก
บ่
เข้าไปเลย
เข้าไปเลย
แต่ว่าภูมิเจ้าที่นี่พ่อเอื้อน
แม่น
เป็นคนร่างจังไดพ่อเอาบอกให้ฟังจังหน่อยเนี่ย
คนสูงตัว คนสูง
คนสูงดำบ่
กระบ่ดำ
ร่างใหญ่บ่
กระบ่ใหญ่อัน
แต่ว่าหันสูง
พอดี
เป็นภูมิเจ้าที่ครับผม
ขาวดำอันดำแดงของเรานั่น
ดำแดง เอาครับผมบ่ว่าละเนาะเพิ่นจะเป็นมารูปร่างจังไดก็สร้าง คือเพิ่นก็มาดีแล้วครับผมพอเคนอยู่นี่เพิ่นก็อยู่มาโดนแล้วครับผมก็บ่เคยมาเฮ็ดอิหยังบ่เคนจักเทื่อ คือบ่เคนว่าล่ะคันมาก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเอิ้นเขาไปนอนนำก็บ่ไปลางเทื่อก็ไปแต่ว่าคุณยายนี่บ่ได้ยากครับผมว่าแต่มาเขาไปเลย จับขาเย็นจ้อยนี่หูจักเลยแม่นบ่นอนลงแล้วแม่นบ่
แม่น
เอาพ่อย้ำตัวเลขอีกแน่ก่อนจะปิดคลิปพ่ออีหยังก็พ่อ
นี่
เพิ่นมาบอกตัวใดก็
085 059แม่น
085059เด้อครับผมท่านผู้ชมผู้ใดหาลอตเตอรี่เก็บได้ลองเก็บไปเบิ่งจักใบเนาะครับผมเนาะถ้าบ่ได้อีหลีก็ขอให้ได้3ตัวท้ายเป็น085หรือว่า059จังซี่ก็ได้ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อเคนประจำของงวดวันที่1กันยายน2568แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงบ่ได้บอกว่าเบิ่งเพื่อความสนุกสนานดอกคลิปนี้ให้แคปหน้าจอไว้เบิ่งผู้ใดแคปบ่เป็นก็จดไว้เบิ่งครับผมเพราะว่าเป็นงวดที่3เนี่ย เป็นภูมิเจ้าที่ครับผมผีผู้ชายย่างก็ไปบอกอีกครับผมว่าอีก3ครั้งคือเก่า085 059 085 059 085 059บ่แน่ครับผม อาจจะมาเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้หรือบอสันก็อาจจะมา3ตัวตรงๆก็เป็นไปได้เนาะครับผมเนาะเลขแค่2หาง ไผบ่ซื้อก็จักสิว่าจังไดล่ะครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงนี่มันใจแห้งครับผมเพราะว่าพอเราเคยฝันแต่ละเที่ยวนี่มันจะเข้าอยู่4งวด5งวดถึงรุดไป อ่ะ บ่ว่าจะเป็น085หรือว่า059ถ้าผู้ใดหมดดินแกนไว้หรือว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมถ้าซื้อหมดดินแกนไว้ก็ขอให้เป็นเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง ได้มีเงินมีค่ำกันสมบูรณ์ทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของใส่ขาดใส่ขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดอยากได้ไปใส่ขาดใส่ขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับโอเคขอบคุณหลายครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราชองค์เมตตามหาราช นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา